คือเนื่องจากว่าตัวคิ้วมันตก วันนี้เราจะเก็บยกขึ้นตรงนี้ แล้วให้หางตาให้ร่องแก้มร่องใต้ตานะคะ แล้วก็เก็บตรงนี้ขึ้น จะประมาณนี้นะคะ
ก็เคยตัดกรามมาค่ะ แต่ตอนนี้กลับแบบไม่เป็นอย่างที่คิดเลย กลับมีแบบแก้มห้อยลงมาเป็นกระเปาะอีกอะไรเงี้ย
ก็เนื่องจากว่าพี่เขาก็มีอายุที่มากขึ้นพอสมควรแล้ว แล้วร่วมกับการที่ไปตัดตัวขากรรไกรลบมุมมาด้วยนะคะ ทำให้ใบหน้ามันมีการหย่อนคล้อยลง วันนี้เราก็เลยจะทำเรื่อง Face Lock นะคะ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็
มันตึงมาก
<laughs> ก็ตึงตึงอะค่ะรู้สึกว่ามันตึงมันแตกต่างอะค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน็อตจ้ะ อายุ 44 ปีค่ะจะมาทำ facelock ช่วงล่างกับช่วงบนนะคะ พี่รู้สึกมันกังวลนะคะว่ามันชอบมีแบบกระเปาะอยู่ตรงสองข้าง แล้วก็มีแบบร่องน้ำหมากก็เริ่มมา แล้วก็ปัญหาก็คือร้อยไหมแล้วมันก็แบบมันก็ไม่เคยแบบอย่างที่เราคิดอะคือไม่ยกขึ้นอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนเดิมๆ มันจะเป็นตุยๆรู้สึกอยากให้แบบว่าเป็นรูป
อ่า
V shape หน้าเป็นรูป V shape มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เคยตัดกรามมาค่ะ แต่ว่าเราคิดว่าจะตัดกรามออกแล้วก็น่าจะเรียว แต่ตอนนี้กลับแบบว่าไม่เป็นอย่างที่คิดเลย กลับมีแบบแก้มห้อยลงมาเป็นกระเปาะอีกอะไรเงี้ย
ตรงไหนเป็นกระเปาะ
ตรง
เนี่ย
นี้ตรงนี้ตรงนี้อะค่ะ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงที่เราตัดเลยเนาะ
ใช่ตรงไม่ตรงนี้ค่ะ
อันไหนร่องไหน
ตรงที่เราตัดตรงนี้
อ๋ออ๋อแต่มันห้อย
แต่นี่คือเนื้อมันเหมือนมันย้อยลงมาเป็นกระเปาะตรงนี้
A few moments later.
สวัสดีค่ะหมอปริญญาค่ะ พี่สิริยุพินนะคะ วันนี้พี่สิริยุพินกังวลจุดไหนนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เตียงขึ้นหน่อยนะคะ นี่ขอดูนิดนึงพี่กังวลจุดไหนนะคะ อันนี้เคยทำบนมาแล้วทำจากที่ไหนนะคะ
ค่ะ ก็คื ออันเนี้ยทำจาก
โอ
ค่ะดึงหางตา
้โอ้ค่ะ กี่ปีแล้วนะคะ
ดึงหางตาก็ประมาณน่าจะเกือบ4 ปีนะ
4 ปีแล้วทีนี้รู้สึกว่ามันลงอีกเนาะ
จ้ะ ค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ปัญหาตรงเนี้ยคือเนี่ย
โอเค ตัดขากรรไกรล่างมา
ก็คือแล้วตอนนี้เนื้อมันแบบอยากให้หน้าเป็นแบบรูปตัววีอะไรอย่างเงี้ย
มันคล้อย นิดนึง
ยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้ก็เลยแบบกังวลตรงนี้
อันนี้ฉีดคางมาด้วยใช่ไหมคะพี่โทษนะคะ
เคยฉีดแต่นานแล้วนะคะ2-3 ปีแล้ว
แสดงว่าซิลิโคนแน่เลยเนาะ
อ่า
อุ้ยมันยังมีฉีดซิลิโคนอยู่เหรอ
สอง ไม่รู้ว่าฉีดนานแล้วนะเออแต่นานแล้ว
ยังอยู่เนาะ อันนี้หมอไม่ได้ไปยุ่งเนาะพี่เนาะ
ไม่รู้อยู่ แล้วอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยววันนี้สิ่งที่จะทำรบกวนถือกระจกให้หมอนิดนึงนะคะ คือเนื่องจากว่าตัวคิ้วมันตก แล้วพี่สักคิ้วสูงขึ้นประมาณเกือบเซนนะคะ คิ้วจริงอยู่แถวๆนี้เนาะ
ใช่จ้ะ
ทีนี้วันนี้เราจะเก็บยกขึ้นตรงนี้1จุด แล้วให้หางตาให้ร่องแก้มร่องใต้ตานะคะ เก็บ ขึ้นปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้ขึ้น จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยใช่ป่ะคะ
ไม่หมดค่ะ ไม่หมด ไม่หมด 100% ค่ะเอาออกไม่ได้
อ๋อ
ตอนนั้นมีเส้นประสาทมาเลี้ยงมุมปากอยู่ค่ะพี่
อ๋อ
ถ้าตรงนี้แบบอาจจะเหลือบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นประสาทมาเลี้ยงมุมปากถ้าหมอเอาออกหมดพี่ปากเบี้ยวไม่คุ้มเสี่ยง
อืม
จะประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่า
โทษนะคะพี่ คือน่าจะ V 100% ได้ไหมเนี่ย เพราะว่ามุมกระดูกพี่ตรงเนี้ยมันไม่ได้แบบเป็นรูปตัว V แบบเนี้ยค่ะ มันโค้งนิดนึง ต่อให้หมอเก็บหมดอะพี่ดูนะคะ
อืม
พี่จับดูพี่จะรู้ว่ากระดูกมันโค้งออกมานิดนึง มันไม่ได้แบบ V แบบโอ้ มันมีความโค้ง
อืม
เพราะฉะนั้นหมอไม่สามารถไปปรับรูปกระดูกตรงเนี้ยได้ ด้วยซ้ำ โอเค จะประมาณนี้พี่โอเคเนาะ
อืม
ตามันจะเฉียวนิดนึงนะคะ
อืม
ทีนี้พูดถึงร่องแก้มนิดนึง อันนี้ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะคะ
ฉีดมาเป็นปีกว่า2 ปีแล้ว
จริงเหรอยังอยู่อยู่เลยเนาะ
อืม
แต่ดีดีพี่ฉีดแล้วดีค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวหมอขอดูอีกข้างหนึ่งนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ข้างนี้ กระดูกก็มีโค้งเหมือนกัน
เออเนี่ยเดี๋ยวกังวลเนี่ยแปลกใจว่าทำไมต้องมีตรงนี้คือไม่เข้าใจหน้าตัวเองเพราะเป็นกระดูกเหรอะคะ
ทำไมต้องมีตรงนี้ มันมีความย้อยผสมด้วยพี่ ได้ไหมคะ จะประมาณนี้เนาะ ตรงนี้มีไขมัน ตัวกระดูกพี่ก็มีโค้งหน่อยนึงนะ มันไม่ได้แบบตรงเป๊ะ
อืม
มันมีโค้งหน่อยนึง แต่เขาตัดออกเยอะพอสมควร จะประมาณนี้โอเคไหมคะพี่
อืม
ประมาณนี้เนาะ โอเค ตรงนี้ไม่หมดเพราะกระดูกมันโค้งแหละ หมอทำตามรูปกระดูกไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไร ไม่ได้ไปไม่อยาก เราจะไม่กรอตรงนี้ออกเดี๋ยวความแข็งแรงมันลดลงนะคะ
อ่าค่ะ
โอเค จะประมาณนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะสรุปเคสนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เนื่องจากว่าพี่เขาก็มีอายุที่มากขึ้นพอสมควรแล้ว แล้วร่วมกับการที่ไปตัดตัวขากรรไกรลบมุมมาด้วยนะคะ ทำให้ใบหน้ามันมีการหย่อนคล้อยลง วันนี้เราก็เลยจะทำเรื่อง facelock นะคะ เพื่อที่จะเก็บตัวกระพุ้งแก้มที่มันย้อยลงนะคะ ทำให้หน้ามันดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีทำล็อกบนไปด้วย เพื่อจะเอาให้ตัวหางตาหางคิ้ว ร่องแก้มร่องตามันดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ท้องมาก ฮะยืนถือทำไมท้องมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ร้อง
เรา
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างพี่
ก็
ดีขึ้น
ก็รู้สึกตึงๆอะค่ะตอนนี้ ตึงๆอยู่
เวลาอ้าปากนี่ไม่ได้เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
อืม คืออันนี้พี่เพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบเป็นยังไงบ้างฮะอาการตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบเหมือนมีอาการหน้ามันตึงๆตาตึงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ็บไหม
ก็มีนิดหน่อยอะค่ะแต่ไม่มาก
อ๋อมันตึงๆแบบปุ๊บปุ๊บตุ๊บตุ๊บเฉยๆอ๋อแต่แบบไม่ใช่ว่าทนไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วปวดไหมฮะ
ไม่ปวดหัวค่ะ
อ๋อไม่ปวดเลย แล้วแบบเมื่อกี้เพิ่งกินอะไรไปนะครับ
กินโจ๊กกับน้ำขิงแล้วก็ยา
โอ้ กินโจ๊กกับน้ำขิงไป
ค่ะ
แล้วเห็น หน้าตัวเองหรือยังครับ เฮ้ย
ก็
เฮ้ยหากระจกแป๊บนึงให้น้องเอากระจกมาให้ แป๊บหนึ่งฮะ พอนึกได้
นึกได้ว่าเออว่ะลืมดูหน้าตัวเอง
หัน หากระจกเลย เป็นไงบ้างฮะ
ก็
มันตึงมาก
ก็ก็ตึงตึงอะค่ะริ้วรอยก็เลยตื้นลงอะ
อืมปัญหาของพี่อ่ะปัญหาหลักพี่อะหายไหม
ก็ เออก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะคะก็พอใจขึ้น
ตอนแรกปัญหาพี่คืออะไรนะ
คือร่องแก้มเยอะแล้วก็ ร่องน้ำหมากก็เยอะ
อืมหมายถึงไอ้กระเปาะแก้มย้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงพี่
ก็รู้สึกเออ
วี
ตึงตึงไปหมดเลยอะค่ะพอหายดีแล้วน่าจะสวยฝันนี้ <laughs> อืมค่ะ
อื มโอ้แต่ผมดูแล้วพี่แบบโอ้สวย ข้างล่างนี่หายไปเยอะเลย
อ่าค่ะ
แล้วแบบถ้าเทียบกับที่เก่า
ที่เก่าก็ดูห้อยย้อยอะค่ะแล้วก็ดูแบบว่ามีร่องน้ำหมากเยอะ
ที่เก่ามันเป็นยังไง อืมคือพี่ได้ทำที่เก่าไปกี่ปีนะฮะ
อืม อ่า
จำได้ไหม
เคยทำประมาณ4 ปีค่ะเคยดึงหางตาไป
อ๋อเป็นโรงพยาบาลหรือเปล่า
เป็นโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะ
จ้ะมันก็ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ที่นี่รู้สึกแบบว่าหางตารู้สึกอะจะตึง จะตึงแล้วก็ดูเหมือนแบบว่าหางตาจะชี้ขึ้น รู้สึกว่ามันตึงมันแตกต่างอะค่ะก็อยากให้ทุกคนตัดสินใจเพราะว่าที่นี่ไม่ที่แรกพี่ก็รู้สึกกลัวนะคะแต่พอทำจริงแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ได้เจ็บอะไรมากมายแล้วก็ไม่น่ากลัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออก็ สบายสบายอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่กังวลอะไรมากค่ะ ถ้าหายแล้วเขาไม่รู้จะยังไง น้องว่าถ้าเกิดหายแล้วพี่แบบ
อะไร มัน
จะตึงหมดเลยใช่ป่ะคะมันก็จะยกขึ้นเลย
มันก็เข้าที่มันก็ลงมานิดหนึ่งมันจะเข้าที่ของพี่
อ่า
มันจะไม่ชี้อย่างนั้น
อ่า
ใช่มันจะสวยพี่ หมอตัดหนังส่วนเกินออกไปหมดแล้วอะ
ตัดออกไปเยอะป่ะไม่รู้พี่ไม่ได้เห็น
อ่ะจริงเหรอเดี๋ยวขอพี่พยาบาลดูได้ค่ะ
เออ ผม เอออยากเห็นด้วย
อยากเห็นด้วยใช่ไหมปะ
ใช่
ไปด้วยกันเลยปะ
มีเสียงไหมอะ จิ้มเนื้อ
ครับ